อยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะ เพราะว่าลูกเพิ่งคลอด ตอนนี้ลูกเพิ่งคลอดได้1 เดือนเอง ปีใหม่ก็น่าจะประมาณลูกน่าจะประมาณ2 เดือน ทาแป้งก่อน เบอร์21 ใครสนใจแป้งก็พิมพ์ว่าสนใจแป้งมานะจ๊ะ
อันนี้สอนน้องงูคุณอาเชื่อค่ะ คือเอางู
อันนี้คือทากันแดดแล้วก็ทาครีมอะไรแล้ว แล้วก็ลงแป้งเลยขี้เกียจ
นี่คือหลังคุณยา
เหมาะสำหรับคุณแม่รีบๆและคน
ถ้าอันนึง
ขี้เกียจอย่างเรา
ได้สามอันที่จะได้สองอัน
เกาะหลีเป๊ะสตูลสวยมาก อุ้ยอยากไปเกาะหลีเป๊ะ
พี่ดานมาถ้าจะมาได้เป็นพยานเขียน เขียนแล้ว นี่ไม่มี ไม่
นี่นะคะ แป้งที่ใช้ก็ผสมรองพื้นกันแดดกันอีกรอบ ควบคุมความมัน
พี่ดา ถึงไม่ถึงพี่ไปดูเอง
ใครอยากได้แป้งพิมพ์ว่าโปรแป้งนะคะ สะดวกมากไดร์เป่าผมอันนี้แม่ love มาก กันแดดที่ผลิตเป็นของตัวเองยังไม่มานะคะ เดี๋ยวกำลังจะใกล้มาแล้วสำหรับกันแดดนะคะ
ข้าวไม่กลัวข้าวมี
คุณแม่หน้าเด็กเวอร์ขอบคุณค่ะ ตัวเล็กเลี้ยงง่ายค่ะ นั่งไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวจะปัดแก้มแล้วนะ น้องได้1 เดือนค่ะ
ไปไหนนะ
ขอบคุณนะคะ น้องชื่อว่าวิโอราค่ะ วิโอรา แต่งแค่นี้แหละวันนี้ขี้เกียจแต่งละ น้องชื่อว่าวิโอราค่ะ เป่าผมโอเคละ เดี๋ยวจะย้ายนั่ง แป้งเหรอคะ เป็นแป้งพับค่ะ
ดูสิ พี่ สายตา
มีแผนจะมีน้องอุ๊ย ยังไม่มีแผนจะมีอีกค่ะเพราะว่าเพิ่งคลอดคนนี้ได้1 เดือน ก็เลยขอแม่พักก่อนนิดนึง ขอดูอะไรเอ่ย ดูน้องหรือว่าดูอะไร
เซนเมื่อกี้เซนเอาไปทำอะไร
เดี๋ยวจะกินก๋วยจั๊บก่อนที่บ้านทำก๋วยจั๊บอร่อยมากทำเส้นเอง
เมื่อกี้เซนก็ไปทำเส้นไง
จะเป็นสูตรของที่บ้านนะคะ
เล่าให้ฟังพี่หน่อยสิ
ดาวก็แตกหมดเลย
เซนไม่เล่าให้ฟังพี่หน่อยเลยอ่ะพี่หน่อยไม่รู้เลยว่าเซนไปทำอะไรมา
แดง
พี่หน่อยไม่รู้เซนเล่าให้ฟังเซนทำเส้นเหมือนแบบนี้ไหม เมื่อกี้ที่เซนไปทำเมื่อกี้ เส้นเหมือนแบบนี้นะ
โอ้ยผมยังไม่แห้งเลย
เซนก็ให้อาโกงดูด้วยอ่ะ
เอาอะไรให้อากงดูลูก
ตรงนี้ อร่อยไหม อะไรครับ
ไม่
เซนทำเส้น โอเคโอเค
น้องหลับปุ๋ยเลยใช่ค่ะน้องหลับปุ๋ย
เซนลองชิมสิอร่อยหรือเปล่าลิงชอบมากเลยเซนที่ชอบมากเลย
กินก๋วยจั๊บกัน เออตอนนี้ผมยังไม่ร่วงเลยค่ะ ผ่าค่ะผ่าคลอด ผ่าคลอดนะคะ
เซนไปหมุนเต้นแบบนี้เลย หมุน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 แล้วก็เต้นว่าเป็นยังไง
ผ่าคลอดค่ะ หน้าก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะแล้วก็ ทาครีมกันแดดทาบำรุงแล้วก็ทาแป้งเลยค่ะ <laughs> ขี้เกียจ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะนี่ ใครอยากพูดคุยถามเกี่ยวกับอะไรลมหนาวมาแล้วนี่ยังไม่ได้เปิดแอร์นี่ก๋วยจั๊บ
ฮ่าฮ่าฮ่า ลองฮ่าฮ่า
เพิ่งคลอดได้1 เดือนค่ะคุณแม่แข็งแรง มันจำเป็นต้องแข็งแรงเพราะว่าเรามีลูกชายคนโตด้วย
มันมีต้นไม้ด้วยนะได้ไปเห็น ได้ไปเห็นที่พี่หน่อยเป็นร้านนกแก้ว มันได้ไปเห็นนะ ไม่หน่อยมัน
แป้งคุณแม่ใช้ดีมาก
ไปเห็นนกแก้วนะที่พี่หน่อยชอบ
คือแป้งที่บีแนะนำมาค่ะคือ
พี่หน่อย
เป็นแป้งที่เราลองมาแล้วไงไม่งั้นเราก็ไม่กล้ามาบอกต่อไม่กล้ามาแนะนำหรอก
เดินไปเดินมา ลงมาเดินมา เราหาซื้อที่ พี่หน่อยขอข้าวให้ลุงเซนค่ะเซนไม่ทาน
ที่เป็น
คุณไหนจะตามพวกนี้เลย
เอาข้าวกับไข่หรืออะไรไหมอะพี่หน่อย
ค่ะ
จุ่มจุ่มจุ่ม
ค่ะพี่เอาข้าวให้น้องด้วยนะ
บ้าน
ข้าวกับไข่อะ
อะไรอ่ะ
ไก่หรือไข่อะไรอย่างเงี้ยไหมอะ
ไปสั่งเอาซุปเปล่าๆได้ค่ะ
ฉัน
ไม่ใช่ไปสั่งนะ ไปสั่ง
ลมหนาวเลย อยากลองใช้แป้งคุณบีค่ะได้ค่ะ กดหัวใจให้หน่อยได้ไหมคะ
ชูตา ยังไง
อยากดูคุณบีเล่นละครอีกจังโอ้โหยากเลยค่ะเล่นละครเนี่ย
ไม่ใช่
กดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะจ๊ะ
มันคือหนูก็ถูกแล้ว แต่อันอื่นไม่ถูกมันเป็นหรือเปล่า
แต่ฉัน
ไปหา ไม่ใช่ไปมันต้องไปสั่งมันคือปลาไง มันคือปลาอะไรคะ เป๋
ลูกสาวเหรอคะ อ๋ออยู่ข้างหลังเห็นไหม
แต่ฉันแต่ฉัน
โอเคโอเคไม่ได้เปะช้าง ขอเปะช้างหน่อย เปะช้างอยู่หรือเปล่า
อร่อยมาก
ดีเจน
เขาได้1 เดือนค่ะ ก็มีพี่เลี้ยงมีแม่บ้านถึงแม่บ้านอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ใครอยากให้บีทำโปรแป้งรายงานตัวด้วยนะคะ ก็คือเป็นแบบสภาพของแม่ทุกวันที่จะเป็นแบบนี้ ชุดก็คือยังเป็นชุดที่แบบชุดอยู่บ้านอยู่จริงๆ
หนูไม่กอดหนูแค่กอดเฉยๆ หนูแค่กอดเฉยๆนะ หนูแค่
แป้งน้องบุ๋มก็ดีค่ะ สลับกับแป้งบีได้ค่ะ
ไม่ต้องพูดกัน
ต้องคุยกันสิ
อ่ะกินเส้นหน่อยแต่ละคน
ลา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 
ลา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 
มีเรื่องอะไรกันนะ
จูมือ
ใครอยากให้พี่ทำโปรแป้งรายงานตัวนะคะ
จูโหลงแล้วก็อะไรครับ
ถุงเตา
อ๋อมือใหม่โดดเลยนะแต่พูดใหม่นะจูมือจูมือแล้วก็อะไรครับ แล้วก็อะไรครับ แล้วก็อะไรครับ
เหนียวแน่น
แต่ฉัน
นี่ไงถุงมือจูนงถุงเตาเหนียวแน่นไปค่ะ
เมื่อกี้พี่แนมพูดว่าเป็นเฉิน ใช่ไหมคะ ใช่เลยอ่ะ เป็นเฉินเรา
นี่เป็นอาหารเช้า ขอหัวใจขอไลค์ขอแชร์ด้วยนะคะ
ตั้งแต่แง่
เป็นฉันแต่
ใช่ไปค่ะ
ไม่ใช่เป็นเฉินแต่
พี่บีฝากเอา
มีอะไรนะ
iPad หน้ากระจกให้หน่อยจ้ะ
ไปค่ะ
ไม่เผ็ดมากค่ะ
พี่บิวลงล่าง
ทีวีเอาของให้แบบนี้นี่ไง
วินเซนต์ครับ วินเซนต์ครับ พูดเสียงดังไม่สุภาพนะลูก ถ้าพูดเสียงดังหม่ามีสอนว่าอะไรครับ พูดเสียงดังเราจะไม่มีใครพูดด้วยนะครับ
เออทำนี่แบบนี้แล้วหนูพาตัวนี้ไปด้วยเหรอ ไม่ไปกินอาหาร ไดโนเสาร์มันเจ๋งมากเลย ไดโนเสาร์สวยมากจ้ะ
เมื่อกี้คุณบีเลือกพี่พักอะค่ะ
ไม่เรียกดุวินเซนต์
พี่จะถือว่าผมเล่น
ก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บที่บ้าน อ่ะ
คือบี
นมแม่ค่ะ
คืออะไรคะ คืออะไรคะ แก้วตัวไหน
ขั้นเวลา เดี๋ยวจะทำโปรแป้งให้ก่อนนะคะ มา 5 นาทีนะคะ ใครดีใครได้นะแม่ 5 นาทีใครดีใครได้นะจ๊ะ โปรแป้งนะจ๊ะ จาก 1,250 จะเหลือ 550 บาท ใครผิวสีชมพูแบบ B นะคะ ตอนนี้มีแค่ 47 ตลับนะคะ ใครผิวสีชมพูนะคะ ก็จะใช้เบอร์ 21 ใครผิวขาวเหลืองจะใช้เบอร์ 23 นะคะ แป้งนะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลี ผลิตที่ประเทศเกาหลีโดยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ผสมรองพื้นกันแดดควบคุมความมันนะคะ อย่างยาวนานนะคะ เบอร์ 21 ผิวขาวชมพู เบอร์ 23 ผิวสองสี ผิวสีน้ำผึ้งใช้ได้ผสมรองพื้นกับกันแดดนะคะ
แทนค่ะแม่ แทนนี่ได้แทนค่ะ
แป้งนะคะ เดี๋ยวจะทำโปรให้นะคะ เดี๋ยวจะทำโปรให้นะคะ ข้างกล่องคือราคา 1250 ข้างกล่องคือราคา 1250 นะคะ ข้างกล่องคือราคา 1250 แต่บีจะทำโปรให้เหลือ 550 บาท มีแค่ 47 ตลับเท่านั้น 550 บาท มีแค่ 47 ตลับเท่านั้น 5 นาทีนะคะ แล้วบีจะลงไลฟ์เลยทันที 5 นาทีเท่านั้น แล้วบีจะลงไลฟ์เลยทันทีนะคะสำหรับใครที่กดลงตะกร้าแล้วอย่าลืมกดจ่ายเงินไม่งั้นราคาจะเด้งกลับไปเท่าเดิมนะคะ ผสมรองพื้นผสมกันแดดควบคุมความมันอย่างยาวนานและสามารถซับได้ระหว่างวัน แป้งเนื้อบางเบาแต่ว่าปกปิดอันนี้บีลองใช้เองสภาพผิวนะคะของบีเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองไปดูอ่านรีวิวกันได้นะคะ แล้วก่อนที่เราจะใช้แป้ง เราทาครีมหรือทาอะไรนะคะ ก็ให้ซึมซับเข้าสู่ผิวหน้าเราให้ดีแล้วลึกก่อน แล้วเราค่อยใช้แป้งตาม อย่างวันนี้บีทาครีมกันแดดอย่างเดียวนะคะ แล้วบีก็ลงแป้งเลย ทาครีมกันแดดแล้วก็ลงแป้งเลยอีก1นาที flash deal เริ่มนะคะ อีก1นาที flash deal เริ่มนะคะ ผสมรองพื้นผสมกันแดดควบคุมความมันอย่างยาวนานนะคะ เดี๋ยวต้องปักตะกร้าแล้วแต่เดี๋ยวต้องปิดลูกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะเข้ามาไม่ได้ เด็กๆจะเข้ากล้องไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะโดนเตือนบีใช้เบอร์ 21 ค่ะบีใช้เบอร์ 21 ค่ะ เบอร์ 21 นะคะก็คือผิวขาวชมพู เบอร์ 23 ก็คือผิวขาวเหลือง ใช้เบอร์ 21 ก็คือเบอร์นี้เดี๋ยวบีจะเทียบสีผิวให้ดูนะคะ SPF 24 PA 2บวกนะคะ SPF 24 PA 2บวกนะคะ นี่เบอร์ 21 นะคะ นี่เบอร์ 23 ค่ะ เบอร์ 21 คือเบอร์นี้ขาวชมพู เบอร์ 23 คือเบอร์นี้นะคะ ตลับนะคะ สีสวยงามมาก กระจกนะคะ ใหญ่นะคะ เห็นไปถึงรูขุมขนเลยค่ะ ตลับสวยงามหรูหราหมาเห่า แม่ตั้งครรภ์สามารถใช้ได้นะคะ แม่คลอดก็สามารถใช้ได้อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้ยังมีบำรุงอีกด้วย แต่ว่าขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลนะคะ แป้งพับจะเป็นแบบนี้เก็บปลายทางมีนะคะ แป้งพับจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ tap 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 ไปที่หน้านะคะ ให้แป้งซึมเข้าสู่ผิวหน้าเรานะคะ flash deal เริ่มค่ะ flash deal เริ่มนะคะสำหรับแม่แม่ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะบีกำลังทำ flash deal แป้งเจนนี่พรีเมียมซึ่งผลิตจากประเทศเกาหลีนะคะ แล้วผ่าน กระบวนการผลิตแป้งเปิ้งอะไรอย่างเงี้ยจากประเทศเกาหลีนะคะ อย่างที่เรารู้กันเกาหลีนะคะ ก็จะมีแดดแรงเหมือนเมืองไทย ซึ่งตัวนี้ผสมรองพื้นผสมกันแดดนะคะ SPF 24 PA 2บวกค่ะ เป็นแบรนด์ที่บีใช้และบีอยากเอามาบอกต่อกับทุกคนค่ะ ผิว2สีคือเบอร์ 23 ผิว2สีคือเบอร์ 23 นะคะ ผิว2สีคือเบอร์ 23 นะคะ เบอร์ 21 คือผิวขาวชมพู เบอร์ 23 คือผิว2สีค่ะ อันนี้เบอร์ 21 นะคะ บีเทียบให้ดู เบอร์ 21 คือเบอร์นี้นะคะ ที่บีใช้อยู่ สำหรับตัวบีใช้และบีปกปิดนะคะ เบอร์ 23 คือเบอร์นี้ค่ะ ผิวขาวเหลืองคือเบอร์ 23 นะคะ เบอร์ 23 คือเบอร์นี้ ใครที่ผิว 2 สีใช้เบอร์ 2 อยู่นะคะ ก็สามารถใช้เบอร์ 23 ได้ ผิวสีชมพูใช้เบอร์นี้ สามารถช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ สามารถซับได้ระหว่างวัน แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้แป้ง เวลาเราทาครีมหรือทาอะไรลงไปให้ซึมเข้าสู่ผิวหน้าเราให้ลึกแล้วดีก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใช้แป้งนะคะ ตอนนี้ flash deal อยู่นะคะ ตอนนี้ flash deal อยู่นะคะ เซลล์รอบนี้นะคะ มี flash deal นะคะ แค่ 47 ตลับเท่านั้นนะคะ แค่ 47 ตลับเท่านั้นนะคะ แม่แม่ค่ะ แค่ 47 ตลับเท่านั้นนะคะ เบอร์ 21 ผิวขาวชมพู เบอร์ 23 ผิวขาวเหลืองนะคะ ผสมรองพื้นกันแดด SPF 24 PA 2บวกนะคะ แล้วก็เบอร์ 21 นะคะ เบอร์ 21 ตอนนี้เหลือแค่ 27 ตลับ
สามครั้งนะ
เบอร์ 23 เหลือแค่ 10 ตลับ ตอนนี้เหลือแค่ 37 ตลับเท่านั้นนะคะ
กิน
ตอนนี้
เล่นนะ
เหลือแค่ 37 ตลับเท่านั้นนะคะสำหรับแป้งนะคะ แม่ๆท่านไหนนะคะ อยากลองกดลงตะกร้าแล้วอย่าลืมกดจ่ายเงินไม่ราคาจะเด้งกลับไปเท่าเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือแค่ 37 ตลับเท่านั้น 37 ตลับเท่านั้น แม่ๆท่านไหนนะคะ อยากลองอย่าลืมนะคะ บีบอกแล้วนะคะ ราคาจะเด้งกลับไปเท่าเดิม ตอนนี้เหลือแค่ 3 นาทีเท่านั้น ตอนนี้เหลือแค่ 3 นาทีเท่านั้น ตอนนี้เหลือ 32 ตลับค่ะ ตอนนี้เหลือ 32 ตลับเท่านั้นนะคะสำหรับ flash deal นี้นะคะ 3 นาทีเท่านั้น ตอนนี้เหลือ 32 ตลับค่ะ ผสมรองพื้นผสมกันแดดนะคะ เดี๋ยวบีจะใช้ให้ดูนะคะ ตัวนี้เบอร์ 21 นะคะ เบอร์ 21 ที่บีใช้นะคะอ่ะบีใช้ให้ดู ผิวขาวผิวขาวชมพูนะคะ ก็ให้ซับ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 เข้าสู่ผิวหน้าเราแบบนี้เลยนะคะ ควบคุมความมันนะคะเนี่ยอ่ะผิวเบอร์ 21 นะคะ ส่วนเบอร์ 23 นะคะ ถ้าใครนะคะที่หน้าขาวขาวขาวชมพูนะคะ เบอร์ 23 นะคะ ให้อะไรเอ่ย ให้ใช้เป็น shading ได้ อันนี้เบอร์